ศาลแขวงลพบุรีขอเสนอ การให้บริการระบบ E-FILING สำหรับประชาชน คดีที่ยื่นคำฟ้อง ยื่นคำร้องทางระบบ E-FILING โดยทนายความคู่ความในคดีอันได้แก่ โจทก์ จำเลย ผู้ร้อง ผู้คัดค้าน เป็นบุคคลธรรมดา สามารถยื่นความประสงค์ขอเข้าถึงคดีของตนด้วยตนเองได้มีวิธีการดังนี้ ตรวจดูเอกสารในสำนวนคดีเฉพาะคดีที่ตนเป็นคู่ความ ขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนคดีรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการลงทะเบียนและพิสูจน์ตัวตน เข้าเว็บไซต์ อี ไฟลิ่ง ทรี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูลงทะเบียน และเลือกประเภทบุคคลธรรมดา ลงทะเบียนและพิสูจน์ตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ซี โอ เจ Connect ขั้นตอนในการขอดูข้อมูลคดี ยื่นขอคัดถ่ายเอกสารผ่านระบบ ซี โอ เจ Connect หนึ่ง คู่ความต้องลงทะเบียนและพิสูจน์ตัวตนเรียบร้อยแล้ว เข้าเว็บไซต์ อี ไฟลิ่ง ทรี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง กดปุ่มเข้าสู่ระบบ ซี โอ เจ Connect และดำเนินการตามที่ระบบกำหนด สาม ไปที่เมนูยื่นความประสงค์ขอเข้าถึงคดีที่ยื่นโดยทนายความ และกรอกข้อมูลตามที่ระบบกำหนด สี่ จากนั้นคู่ความสามารถติดตามสถานะรายการที่ยื่นที่เมนู ฉบับร่างและผลการยื่น ระบบจะแสดงผลการค้นหาข้อมูล ห้า หลังจากได้รับการอนุมัติให้เข้าถึงแล้ว คู่ความสามารถดูข้อมูลคดี ยื่นขอคัดถ่ายเอกสารที่เมนู ข้อมูลคดี ยื่นขอคัดถ่ายเอกสาร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศาลแขวงลพบุรีได้ในวันเวลาราชการขอบคุณครับ